So you have two things. You have the minutes that happened already,
Yeah.
and then you have the agenda for now, and then you have one more thing.
Yeah. อะไรมีบันทึกการประชุมคราวที่แล้วมีหัวข้อการประชุมคราวนี้
ปัจจุบัน
แล้วก็มีการนัดหมายคราวหน้า next time to have a meeting
No, you have คุณอรมาคิดอาจจะไม่ทำใน OK Mass
คือ
เพราะว่าเป็นมันค่อนข้างจะเป็นเผด็จการใช่ไหมมีแต่คุณอรมาที่พูด
ใช่
อ๋อ <laughs> จริงเหรอ
ไม่แต่ปุ๊กก็จะแบ่งให้ปุ๊กจะกำหนดหัวข้อคือปุ๊กพูดทุกหัวข้อแต่ว่าก่อนปุ๊กพูดก็จะเป็นลูกน้องพูดก่อนนะคะ
จริงเหรอ Andrew Biggs.
กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ
But a meeting, in the past it was very formal. สมัยก่อนนะครับ การที่จะจัดการประชุม จะมีเปิดกล่าวเปิดประชุม
ประชุมแล้วก็ปิด
minutes อะไรพวกนี้ แต่ความจริงแล้วยุคนี้ไม่ค่อยมีอะฮะไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่
อือหือ
ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงประเด็นนะครับ คุยเรื่องประเด็นแล้วก็ คือมันมีคำศัพท์บางคำที่เราต้องรู้จักอย่างเช่นคำว่า agenda
Agenda สะกด please
A G
A G
E N
E N
D A.
D A agenda
Yeah, agenda. What is an agenda?
หัวข้อค่ะ
Yes ก็เป็นรายข้อใช่ไหมครับรายหัวข้อ
Yeah.
สิ่งที่จะคุยในที่ประชุมนั้น
This conference, this meeting.
เลย Yeah.
Yeah.
ถ้าพูดถึงหนึ่งข้อเราจะเรียกว่าเป็น item item.
Item กี่ item
Yeah. How many items on the agenda แปลว่าอะไร
ก็คือในการประชุมหัวข้อนี้มีกี่หัวข้อย่อย
Yes, yeah.
ปุ๊กว่านะคุณแอนดรูคำว่า item เนี่ยถ้าจะเทียบเคียงกับภาษาไทยเพื่อเห็นภาพชัดเจนคุณแอนดรูอาจจะเคยไปประชุมร่วมกับคนไทยเขาจะเรียกว่า
วาระ
วาระ Yes, is it right?
Yes.
งั้น agenda ก็คือระเบียบวาระการประชุมสิ
Yes, absolutely.
ว้าวitem นะ T I T E M item เท่ากับวาระโอเค
วาระหนึ่ง Actually วาระการที่ประชุมก็เป็น agenda ทั้งหมดเลย
ใช่
แต่ว่าจะมีสิ่ง one two three four five.
ว่าอะไร ยกตัวอย่างนะคุณผู้ฟังอย่างพวกปุ๊กไปเป็น organizer จัดงานวันเด็กแห่งชาติให้กระทรวงศึกษาธิการ agenda ก็คือนี่แหละ Children's Day.
The meeting is about Children's Day.
Yes, sir.
The agenda
Yeah.
is the list of things that you're going to talk about.
ใช่
So the first item on the agenda is date and time. The second item is budget.
Place a budget. Okay.
Third item is place.
Activity.
Fourth item is activities. Fifth item is what work needs to be done, like that.
Right.
So those are the items on the agenda. The agenda is for the whole.
Yep.
The agenda doesn't have a name. มันไม่มีชื่อเฉพาะสำหรับ
Yeah.
agenda agenda
ใช่ใช่
ก็เป็นของการประชุม
แต่ละงานงานไปอืม
That's one. Now, the other thing that's important that we do, and we still do it,
อือหือ
is the minutes.
นาทีอะเหรอ
No, minutes คำเดียวกัน
อ๋อแล้วแปลว่าอะไรคะ
Minutes actually is a noun เป็นคำนามและ it's a plural noun, I guess. The minutes are, the minutes is, the minutes are ใช่
ค่ะ
Minutes เป็นว่าเป็นรายงานที่ประชุมที่เคยมี
อ๋อบันทึกการประชุมคราวที่แล้ วเขาเรียกว่า
There it is.
minutes
Yeah, minutes.
MI อะไรนะฮะพี่
minutes เหมือนหน้าที่
อ๋อเหมือนนาทีเป๊ะเลย
อืม
อืมแต่ว่าแปลว่าบันทึกการประชุม
So the minutes of the meeting mean the what happened in the last meeting.
Yeah, what is the conclusion for the last time to meeting like that?
Yes, but also in the meeting you're having now about Children's Day, somebody must take the minutes.
อืม
Take the minutes ก็คือเขียน
บันทึกการประชุม
บันทึกการประชุม
ฝ่ายเลขาส่วนมากมันจะเป็น secretary of the meeting.
Yes, this is to take the minutes.
Yeah, I see.
So take the minutes in English ก็คือแบบจดเอาไว้จดสิ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุม เพราะว่าหลังจากนั้นต้องส่งไปที่ทุกคน
ให้ทุกคนเซ็นรับว่าถูกต้อง
นี่ก็คือ the minutes of the meeting.
โอเค I see.
So you have two things. You have the minutes that happened already,
Yeah.
and then you have the agenda for now,
Yeah.
and then you have one more thing.
อะไรมีบันทึกการประชุมคราวที่แล้วมีหัวข้อการประชุมคราวนี้แล้วก็มีการนัดหมายคราวหน้า
ปัจจุบัน
next time to have a meeting.
No, you have คุณอรมาคิดอาจจะไม่ทำใน OK Mass
คือ
เพราะว่าเป็นมันค่อนข้างจะเป็นเผด็จการใช่ไหมมีแต่คุณอรมาที่พูด
ใช่
อ๋อ <laughs> จริงละ
<laughs> ไม่แต่ปุ๊กก็จะแบ่งให้ปุ๊กจะกำหนดหัวข้อคือปุ๊กพูดทุกหัวข้อแต่ว่าก่อนปุ๊กพูดก็จะเป็นลูกน้องพูดก่อนนะฮะเช่นยกตัวอย่างว่าอ้าวในฝ่ายอีเวนต์บอกซิว่ามีงานอะไรจะเข้ามาบ้างก็จะมีตัวแทนฝ่ายอีเวนต์พูดวันนี้มีนี่มีนี่มีนี่ก็ลงรายละเอียดบ้างแต่พอเขาพูดจบปุ๊กก็จะพูดต่อเพราะทุกงานในออฟฟิศปุ๊กรู้หมด
จริงละ
<laughs> ปุ๊กก็จะต่อให้อะไรเอาฝ่ายออนไลน์ฝ่ายสื่อออนไลน์ไหนรายงานยอดมาซิอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะช่วยซักอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นฝ่ายบัญชีเอายอดขายขึ้นมาเท่าไหร่เอาว่าไปอะไรเงี้ยฝ่ายบุคคลขาดลาสายป่วยเท่าไหร่ว่าไปอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค So minutes ก็คืออดีต agenda คือปัจจุบันแล้วก็มี item ใช่ไหมแล้วสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นจากการประชุมคืออะไร
Agenda คือปัจจุบัน in the future What will you do after this meeting?
Correct. That is called an action plan.
ดัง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 มันก็ต้องถูกกันบ้างนะคะ
Yes, it's an action plan.
Yeah, action plan for next time.
Yes, so those are like three things, very basic that you have to understand about a meeting is the minutes, is the old, is what happened already.
Yep.
You have the agenda for now, and then you have the action plan. Action plan ก็คือสิ่งที่จะทำอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าโอเคเราต้องมีขนมมาแจกเด็กในวันนั้นเลย แล้ว action plan เพื่อที่จะได้ขนมที่จะแจกเด็กในวันนั้นคืออะไร
อือฮึ อ้าวส่งหนังสือขอประสานงานขอรับการสนับสนุน
Number one, two,
ติดต่อนัดหมายการขอรับของ
three,
แล้วก็ขนส่งของมาในวันงาน เสร็จแล้วทำจดหมาย
number four.
thank you ขอบคุณหลังเสร็จงานด้วย
Yeah, this is a
ส่งภาพถ่ายเขาด้วย action plan.
action plan.
Yeah, that mean in the future what will you do after this meeting?
What will you do after this meeting? That's what an action plan is.
Yes, sir.
Absolutely. We're talking about meetings today. เรากำลังคุยเรื่องการประชุมนะครับโดยเฉพาะคำศัพท์ที่เราต้องใช้
Yeah.
อย่างเช่นคำว่า minutes, action plan, agenda อะไรพวกนี้แหละ
ใช่
บางครั้งเราต้องเวลาเราเปิดมันไม่ยากนะครับ ก็คือ let's start the meeting, let's begin the meeting, let's kick off the meeting. This is not อันนี้ก็ไม่ยาก แต่ที่สำคัญก็คือคุณต้องพูดถึงวัตถุประสงค์ของการประชุม อันนี้ก็สำคัญ
ก่อนเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ผมว่านะอย่างนั้น คือส่วนใหญ่ แล้วประชุม
Yeah, I agree with you.
นะครับหนึ่งจะเข้าไปสองจะดูว่ามีขนมอะไรบ้างที่อยู่บนโต๊ะการประชุมสามจิบนิดนึง คุยกันว่าอะไรอร่อยอะไรไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เป็นสาระทั้งนั้น
สี่
สาระแหนกันทั้งนั้นเอาไม่ใช่
สี่ก็เริ่มต้นการประชุม I'd like to start the meeting.
กว่าจะได้เริ่มต้นประชุมหมดไปเกือบครึ่งชั่วโมง
Yes แล้วก็ขนมก็หมดไป 90% I'd like to start the meeting ก็คือฉันอยากจะเริ่มต้นการประชุมนะครับ
อือฮึ
like that, and let me introduce myself ขอแนะนำว่าผมเป็นใคร
ค่ะ
แต่ที่จริงถ้าเป็นบริษัทก็ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ
อืมอืม
แต่ว่าเราต้องบอกเราต้องพูดถึง objective วัตถุประสงค์ของการประชุม
อือฮึ
Our objective is to discuss Children's Day.
Yeah.
Today, I'd like to talk about Children's Day.
Yes, sir.
Our main aim today is to talk about Lua Winsi, like that.
ยังไม่จบ ยังคุยเรื่องพระเอกหนังกันอยู่ค่ะลู่หวินซีนะฮะ
<laughs>
Chinese actor.
Like that.
Yeah.
So I think that's very important. And then you go to the first item on the agenda,
Yeah.
the second item on the agenda, the third item on the agenda,
Yeah.
the fourth item on the agenda, like that.
Yes, sir.
เรื่องนี้ก็คือสำคัญ แล้วก็ในที่สุดก็ต้อง summarize at the end. Let's finish the meeting. ผมว่าแค่นี้นะ มันไม่มีอะไรมากนัก
ให้แสดงความคิดเห็นด้วยไหม
การแสดงความคิดเห็นเป็นสิ่งที่สำคัญ
Yeah. What is your opinion? May I have an opinion for this meeting?
Yeah, there it is. That's what you would do. Do you have an opinion?
Yeah.
Do you agree or disagree?
No, I am agree. But
Yeah, that's right.
<laughs>
ที่จริงผมชอบสอนคำว่า yes but
อ่า
เวลาไม่เห็นด้วยกับใครบอกว่า yes but
นี่เขาเรียกว่าเป็นภาษาทางการทูตนะ
yeah
นะ
เห็นด้วย แต่ก็เสนอสิ่งที่ไม่เห็นด้วย
พูดแบบท่านทูตทำให้คนไม่หงุดหงิด
นะ